สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตวันที่สองนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งเราเป็นไข้นะ แล้วก็วันนี้หายแล้ว หายแล้วก็ มาอัปเดตอาการก็เมื่อเช้ามีปวดแขนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็ไม่มีอะไรแล้ว เราน่าจะมาอัปเดตอาการวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะ ก็คือว่าไม่มีอะไรไม่มีผื่นขึ้นนะครับ ไม่มี ไม่มีไข้แล้วนะ ก็คือว่าก็ร่างกายก็แข็งแรงพอสมควรนะฮะ แล้วก็ที่ที่ตัวร้อนเนี่ยมันเป็นเพราะว่าภูมิต้านทานเรามันขึ้นนะครับ แล้วก็มันต้านร่างกายมันต้านเชื้อโรคก็เลยเกิดทำให้เกิดอาการเป็นไข้ตัวร้อนนะครับ เพราะว่ามันจะฆ่าไวรัสนะ เหมือนที่เราเป็นไข้เราเป็นไข้ที่ไวรัสนะฮะ เราก็จะตัวร้อนมาก แล้วก็นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ปวดแขนก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็มีเจ็บๆแผลตรงที่ฉีดมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวรอดูอาการอีกทีเข็มที่สองวันเดือนกันยานะครับ เดือนกันยาเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ สำหรับคนที่กังวลเรื่องการฉีดวัคซีนนะฮะ ช่วงนี้มันมันใกล้ตัวนะครับ ก็ถ้าจำเป็นก็ต้องก็ต้องฉีดไปก่อนนะครับ ถึงแม้จะเป็นของจีนเนาะ ส่วนของอเมริกาเนี่ยครับที่กำลังจะเข้ามาก็ก็น่าฉีดนะครับ แต่ว่ามันต้องรอนาน ถ้าฉีดแล้วนี่คือถ้าเราเรามีโอกาสติดก็จริงนะครับ แต่เราจะไม่ตายนะ ยังไงก็พิจารณาดูนะครับ ผมก็จำเป็นต้องฉีดนะ ก็เลยต้องฉีดก่อน เดี๋ยวอัปเดตอาการให้ดูอีกทีวันที่เดือนกันยานะครับ เจอกันอีกทีเลย วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ